หน้ากากเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ ถอดหน้ากากครับ
มาเลย เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ย ขอเสียงปรบมือให้กับ น้ำตาลพิจักขณาและแจ็คกี้ชาคลีน
ใครถูกอ่ะโอ้ยสันนี่เก่งมาก
ขนลุกเลยอ่ะ
อ่ะ คนลุก
เฮ้ยเก่งมากทายถูกได้ไงอ่ะ
ตอนเขาร้องเพลงอ่ะเราติดตามเขาอยู่แล้วเขาอ่ะชอบแบบไลฟ์ร้องเพลงด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยส่วนแจ็คกี้เนี่ยเราดู cover เขาตลอดแล้วเราก็คุ้นเสียงว่าเฮ้ยเราคุ้นจังเลยคุ้นจังเลยพอคุ้นเสร็จปุ๊บเขาดันมีภาษาเหนือเข้ามาไง
โอ้
พอมีภาษาเหนือแล้วเขาเขาเหนือทั้งคู่เราเลยรู้สึกว่าใช่ด้วยนี่ขนลุกเลยนะ
กลัวกรรมการแก๊งนี้มาก
กลัวมากคุยกันตั้งแต่แบบหลังข้างหลังเวทีเราบอกว่าเขาน่าจะบลอดไปนี่หนู